Playtime! <laughs> Playtime!
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะฮะอยู่กับผม kimojung นะครับ วันนี้อยู่กับ Arena นะครับ ซึ่งเป็น Arena อี พี เล็กๆแล้วกันนะครับ อี พี นี้จะตีแค่สามแมตช์นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปพ่วง guild war สองแมตช์นะครับ ซึ่ง guild war เนี่ยเราเจอกับ Legend นะ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ใครจะชนะ ดูแค่ว่าเราทำผลงานได้เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ อ่า ว่าแล้วเรามาหวด Arena กันฉลองน้องลินสามสี่นะฮะ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะผมเอาลินสามสี่มาจากไหนนะครับอ๋อตอนแรกผมมีสามสิบจากการ craft stream สดนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยมันแจกเอ่อกิจกรรม หนึ่งปีครบสิบสองวันพอดีนะครับ ก็เลยเลือกลินมาแล้วก็เปิดกระดานนะฮะวันที่สิบสองลินมาพอดี กระดานวันที่สิบสามครับ ลินมาพอดีฮะประจวบเหมาะเลยทำแม่งทีเดียวเลยสามสี่นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะงงว่าทำไมผมไม่ใส่ลิง ผมใส่เป็น S เข้ามาแทนกับสไปซ์นะครับ เพราะว่าถ้าผมใส่ลิงผมต้องเอาไปไว้ข้างหลังนะครับ แทโอต้องดันมาหน้าแทโอจะตายง่ายนะครับ แล้วก็ตามที่รู้สึกตามที่ test มาสักพักรู้สึกว่า ลิงมันตายง่ายมากเลยนะฮะ meta นี้โดนเวทยิงรัวๆนะครับ ดังนั้นเลยจัดเป็นประมาณนี้นะฮะ แต้มก็ขยับขึ้นมาพอสมควรนะครับ
Grovel beneath me.
ก็ลินก็เป็นของที่แปด สองชิ้นนะครับ เคาน์เตอร์สามสามสามสองนะ ประดับเป็นใบยังไม่ได้ย้ายประดับ stun จากลิงนะฮะ ใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ อัญมณีนะฮะ เป็นจุดอ่อนนะครับ crit damage แล้วก็เคาน์เตอร์นั่นเองนะฮะ แทโอของเหมือนเดิมครับ
How young and foolish.
speed สองเคาน์เตอร์สองอัมพาตหกดาวนะฮะ เคาน์เตอร์นะฮะ crit damage แล้วก็ damage นะ เอ้ยใช่เปล่าวะ
How young
อ่าใช่
and foolish.
มีเหวอมีเหวอสไปนะฮะ speed สองนะฮะ เลือดสองนะครับ damage นะครับ แล้วก็เป็น damage อีกที แล้วก็ crit damage แล้วก็อัตรา cri นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นตัว damage เต็มตัว
Are you really weaker than me?
ป้าเฉียวเอาเวกไปหนึ่งชิ้นนะครับ อุปกรณ์นะฮะ เลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ ใส่ไปก่อน ประดับเป็น damage นะครับ อัตรา cri นะฮะอัญมณีนะฮะ damage นะครับ แล้วก็บล็อกนั่นเองนะครับ เฮดเหมือนเดิมครับ
Life or death, you decide.
speed สองบล็อกหนึ่งเลือดหนึ่งนะครับ บล็อกประดับอีกหนึ่งนะฮะ damage บล็อกแล้วก็ดูดนะครับ อ่าสามแมตช์ก็ต้องขอสอง win ขึ้นนะเนาะ ถ้าสาม win ก็จะดีนะฮะ ตอนนี้ arena เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่าผลงานจะดีไหมนะฮะ ไปครับ จบสามแมตช์เราไปต่อ guild war ต่อนะ
Does anyone require my assistance?
guild war เจอ Legend นะฮะ โอ้โห ก็ตื่นเต้น จะเก็บแต้มจากกิลที่เรียกว่าดีที่สุดของยุคได้หรือไม่ฮะ เจอทีมเจฟคริสคาม่านะ
Everything is a butterfly's dream.
อยู่ที่กลางโลกก็โดนลบจิจ้ะ แถมคาม่าติดสถานะไปหนึ่งที ทีมนี้ไม่ใส่สไปซ์นะฮะ โอ้มาแล้วฮะเจฟ ไม่เป็นไรฮะ เรามีตุ้มครับ ตุ้มบัง บังไว้ฮะ บัง damage ไว้ เล่งเธอไปอีกหนึ่งทีครับ โดนสะท้อนด้วยนะ เอยังไม่ตายฮะ เหลือหน่อยหนึ่ง คิดเกิดมาแล้วครับ โดนใครครับ โดนเอสเหลือหนึ่งครับ แม่งแม่นจริงๆ ลินทำงาน อีกหนึ่งที เรียบร้อย หายตรึม ใบแดกไปหนึ่งตัว ติด buff ตุ้มทีจ้า ไม่เข้านะจ้า คือจริงเนี่ย ตำแหน่งเอสทีมผมเนี่ย ถ้าเป็นคาม่าก็จะดี แต่ผมยังทำของไม่ครบครับ ไม่มีปาย้ายของจากลิงนะ เดี๋ยวไว้ทำเป็นคาม่าจะไม่ให้ดูอีกทีนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โหสามเหรียญนะฮะ แมตช์แรกสวยงามฮะ ชนะห้าพันสามว่า
Grovel beneath me.
ไปต่อครับ
Silent.
เจอคุณแจ็คอัพนะฮะ
You decide.
ยิงสไปไป สองที แต่โอทะลุ ทะลุไม่แรงมากครับ ไม่คีนะ โอ้โห โดนชาร์จไม่หนึ่งที แถมอีกหนึ่งดอก อยู่ที่กลางโล่ตุ้มลบครับอย่างนี้ครับ ออโต้ฮะ
Everything is a butterfly's dream.
ว่ากันใหม่ครับ คิวต่อไปเอาไงฮะ แถมอีกหนึ่งทีครับแทโอนี่แม่งเอาทุกดอก skill เดียว โอ้โห I love you ลง spike ฮะ ก็ยังดีครับ แถมอีกต่างหากครับ อือหือติดสิครับ ติด buff ตุ้มฮะ ลิ้นจ๋าออก skill หน่อยสิ ใส่มาโชว์นะเฮ้ย single strike เรียบร้อยโหยังยังเหลือชิวหนึ่ง โหเอสเหลือหนึ่ง แทโออีกแล้วฮะ ได้แค่เร่งครับ โอเคฮะ buff ตุ้มหมดแล้วครับ เร่งไปสองดอกแล้วนะฮะ แต่ลินยังไม่ทำงานฮะ รอลินอย่างเดียว ลินเขามาแล้วฮะ โดนโฉกครับสามตัวหน้า หายเรียบร้อย สองสู้กับห้าครับ มาดูกันครับ ฉกบ้าง ขอฉกบ้าง โห แต่ไม่มีเอสแล้ว ไม่ตายฮะ ตายแค่สองครับ ดีไม่ตายฮะ กลางโล่อีกแล้ว มาโชว์อะไรตอนนี้ พี่ลิน เอเลยอนลินจัง โห จะทันไหมฮะ มาช้ากันขนาดนี้ ติด buff ตุ้มต่อครับ โอเคฮะ ฟรีฮะ ฟรี ฟรีฮะ ส่วนไป โห ไม่เหลือหนึ่งว่ะ ขอเคลียร์ก่อนได้ไหม ยังไม่ล่วงสักตัว เรียบร้อย โห โดนจิ้มมาเนี่ย single strike มาแล้ว เรียบร้อยเลยลิน โอ้โห แทโอ skill หมด หนีไม่รอดฮะ เอามาพาดแดก แต่ว่าลูดี้เดี๋ยวไม่จิ้มเร่ง turn นะฮะ น่าจะไม่รอดนะฮะ เคลียร์ดี้ไม่ทันนะครับ คือเปิดเกมช้าฮะ ต้องให้ลินออกไวๆฮะ จะได้เปรียบมากฮะ ลินออกช้า จิ้มไปสถานะ โอเค เฮ้ย ไม่แน่ turn หมดปะวะ จิ้มดี้ โอ้โห โดนดี้จิ้ม โอเคฮะ ยังไงก็ไม่น่าทันนะ เมื่อกี้ต้องจิ้มประมาณสองดอกนะครับ แมตช์สามครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกิวอลกับกิลลีเจนนะฮะ มาดูกันนะครับ กูหน้าหน่อยขอสองหนึ่ง ทีมนี้ใส่คาม่านะครับ ใส่ทั้งคาม่าทั้งเอสเลยนะ จะเอาแรงไปไหน เอาฮะ ได้ฉกกระโปกก่อน ฉกกระโปก ชกชกชก แถมหน่อย แถมเอสโอ้ไม่แถมเอส โหติดทั้งตาบอดทั้งใบครับคาม่าฮะ โดนฉกกลับอะฉกมาฉกกลับไม่โกง เอสก็หาย ถ้าเป็นคาม่าจะหายยากกว่าเอสนะครับ แต่อย่างที่บอกฮะ ยังไม่มีปลาย้ายของครับ รอไปก่อน โอเคฮะ ไม่เข้าฮะ เร่งเดินไปฮะ พอทน พอทน เร่งกลับไม่โกง ขอ single strike ก่อนเลยช่วงนี้ โอเค เอามาพาดลินไป ขอพี่ไปก่อนเลย พี่ไปก่อนเลย พี่ไปจัดดิ พี่ไปจัดหน่อยสามเป้าไป พี่ไป โหเดี๋ยวพี่ไปตาย รีบออก skill เร็ว ย้ายไปเอามาหน้าให้หมด ลินหายครับ เอาฮะ ตานี้พี่ไป พี่ไปออก อย่าเพิ่งตาย โอ้โห พี่ไปตายก่อนอดออก skill แม่งเอ้ย โลกนี้มันไม่ยุติธรรมเลย เอามาพาดไปกิน เอาไปทะลุตายไหม โอ้ไม่ตาย ขออีกหน่อย อย่าเพิ่งมารีม จะเสือดีมแถวนี้ เรียบร้อย
Is a butterfly's dream.
โอ้บางทีมันวัด tempo กันนิดเดียวนะ ก็ arena ไม่เป็นไรฮะหนึ่งสองฮะ มันเน้นกิวอลกันแล้วกัน นั่นอ้างอ้าง มาครับเอ่อตอนนี้สถานการณ์สามสี่ต่อห้าสิบเจ็ดนะ แต่คิดว่าน่าจะชนะยากนะครับ ถึงรีเจนจะตีได้น้อยกว่าเราสองคนก็ตามนะครับ ก็เดี๋ยวทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วกันนะฮะ ยังตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะฮะ อ๋อเพราะว่าบ้านหลังๆเนี่ยบางทีเจาะไม่เข้านะฮะ รีเจนเขาเจาะมาเด็ดขาดมาก ดาบแรกๆเนี่ย โหโดนสามเบิ้ลไปสองทีนะครับ ซึ่งผมก็มี list ในใจแล้ว บ้านแรกที่ผมจะตีคือเบอร์แปดนะครับ เป็นทีมสไปไอรีนกีพลังนะฮะ แทโอ แล้วก็เอสนะครับ อ๋อบ้านนี้เนี่ยบอกเลยว่า speed รวมแล้วก็ speed เปิดเท่ากันเป๊ะ วัดดวงโคตรๆนะฮะ ซึ่งถ้าผมชนะเนี่ย ผมจะขออนุญาตไปตีบ้านสิบสองต่อนะครับ อ่า บ้านสิบสองนะฮะ ถ้าผมชนะบ้านแรกนะ แต่ถ้าบ้านแรกผมแพ้เนี่ย บ้านสิบสองผมจะออกก่อน แต่ของก็ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ถ้าผมแพ้เนี่ยผมจะไปตีเบอร์ยี่สิบห้าเก็บหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งก็ไม่หมูเหมือนกันนะฮะ เป็นสไปซ์แทโอ ลิโป้ คาม่า เอสนะฮะ ดังนั้นเนี่ย บ้านแรกบ้านแปดขอมีแต้มก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นบ้านสิบสองกัน ถ้าแพ้ผมไปตีบ้านยี่สิบห้านะครับ ก็ขอได้ชัยชนะจากกิล LEGENDS บ้างแล้วกันนิดๆหน่อยๆนะฮะ มาเป็นกำลังใจให้กันครับ ดูว่าจะไหวไหมนะ มาครับ เจอไอตอลิงครับ บ้านนี้วัดดวงสุดๆ เพราะว่า speed เท่านะฮะ แล้วก็ speed เปิดก็เท่านะครับ ถ้าได้ทั้งเปิดทั้ง skill เนี่ย ได้เปรียบทันที โหโดนก่อนว่ะ โดนก่อนว่ะ แต่เราได้เปิดครับ โหคาม่าเอา skill ฮะ โอ้ย คาม่าผมบอกก่อนว่าอาวุธไม่ awake เกาะเป็น เกาะเป็นแค่อันเดียวนะฮะ ใส่เกาะเลือดอันเดียว อีกรูยังไม่ได้ใส่นะ มาดูกันครับ อือหือ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ท่านี้ไม่มีผลเท่าไหร่ แถมไป ต่อฮะ คาม่า โอ้โห คาม่าทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วฮะ เหมือนจะได้เปรียบนะฮะ ตอนนี้ดูได้เปรียบนะครับ เพราะว่าแทโอผมยังไม่ตายนะฮะ แทโอเขาก็ยังไม่ตายนะ อือทำไมออก skill เดี่ยววะ แทโอนั่นเขา undead หรือยังวะนะ ยังไม่ undead นะ แต่เลือดเหลือประมาณหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งตาย โอ้แต่เขาเร่ง turn ไปแล้ว โอเค อย่างนี้ได้เปรียบนะ ได้เปรียบชัดครับ เราเหลือแทโอเร่ง turn ก็อีกหนึ่งดอก ถ้าไม่โดนสถานะฮะ น่าจะได้สองนะ อย่าอย่าอย่าติด เออ เออ ติดไปเรียบร้อยออกท่าบน จบ บ้านแรกบวกสองครับ โอเค บวกสองครับ บ้านแรกครับ โชคดีได้เปิด เอ่อ โดนเขาเปิดก่อนจริง แต่ว่าได้ออก skill ก่อนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูอีกบ้านนึงครับ ได้มาแล้วหนึ่ง win นะฮะ อีกบ้านน่าเป็นเบอร์สิบสองนะครับ ก็คือผมจะได้ออก skill ก่อน นั่นเองนะครับ แต่ speed เปิดเท่ากันคือแทโอนะฮะ ไม่ง่ายนะ เพราะว่าเป็นคาม่าสามสิบสองนะครับ สไปซ์สี่สิบนะ คิดแล้วก็แทโอ แล้วก็เอสนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันครับ มาลุยครับ คือได้ออกก่อนก็ลุ้นว่าออก skill สวยๆ ขอเปิดก่อนด้วยนะฮะ จะได้เปรียบมากนะ ขอเปิดแล้วออก skill ก่อนนะ แค่นั้นเองนะ มาฮะ โห โดนเปิดก่อนอีกแล้วแม่ง โดนเปิดทุกแมตช์ คาม่าทำงานโคตรดี โอ้โห มาฮะ นี่คาม่าสามสิบเองนะ โห โดนมาโดนกลับไม่โกง โอ้แต่คาม่าเขาสามสองว่ะ แม่งแรงกว่า สไปหายไหม โอเคหาย เข้าแนวหลังครับ โอ้คาม่าสอง skill คืออารุย คาม่าสอง skill คืออารุย อืมออก skill เดียว ร้องไห้แป๊บ เขามี heal นะฮะ ต้องรีบเคลียร์นะครับ คาม่าผมหายครับ เอาฮะ สูสีฮะ โหโดน heal ไปหนึ่งรอบ รู้สึกเสียเปรียบ เร่ง turn ไป โอเค คาม่าก็หายเหมือนกันครับ แต่ผมต้องการเร่ง turn อีกหนึ่ง skill โอเค พี่เอสวิ่งมาครับ cooldown ก็วนไม่ทันนะ เลยได้ออกต่อนะฮะ มีลุ้นฮะ มีลุ้น น้องครับขอสองได้ไหม อุ้ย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 เขาเหลือตัวละ turn นะครับ เขายังเหลือตัวละ turn นะ ยังพลิกได้นะครับ ยังพลิกได้ครับ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ โดยเฉพาะโดนคลิปสาดเนี่ย น่ากลัวนะฮะ โอเคการโอเค สไปโดนไปไม่เป็นไรฮะ single strike ไปหนึ่งรอบ เร่ง turn แทโออีกสามสิบกว่าวิฮะ ขอไอรีนช็อตซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดนฮะสามตัว โอ้ยแทโอโดน undead เอาฮะ มีสิทธิ์แพ้ฮะ มีสิทธิ์แพ้ โอ้แทโอก็เหลือ turn เดียวนี้ไม่ตายแล้วดีวะเฮ้ย ตายได้แล้ว ตายได้แล้วฮะ จากสองจะเหลือหนึ่ง จากหนึ่งจะเหลือศูนย์แล้วขอเร่ง โอ้โห เป็นท่า เอส แม่เอ้ย เป็นท่า เอสครับ อย่าโดนสวน โอเค จบ จี จี ทันเจ็ดนาทีพอดีครับ โอเคฮะ ก็เป็นแปดบวกสอง สิบสองบวกสองนะ โหยอดเยี่ยม กระเทียมเจียว
Silent.
ก็ผลงานส่วนตัวพอใจครับ แต่ทางด้านกิลเราก็ยังห่าง Legend พอสมควรนะฮะ ก็แมตช์หน้าหวังว่าจะทำได้สูสีกว่านี้นะครับ สวยงามฮะ โอเคนะฮะ ก็ยังไงแมตช์นี้ขอลาไปก่อนนะฮะ กับกิววอลแล้วก็ arena ควบกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับผม kimojung นะครับ รวมถึงฝากกดไลค์แฟนเพจแล้วก็บริการเติมเงินทางหน้าแฟนเพจเลยนะครับ ใครไม่สะดวกเติมเองจัดมาได้นะครับ เจอกันใหม่ครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ